ส่วนเราคุณผู้ฟังเรามีนัดกันวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะ เราจะไป Smile Trip เจาะเวลาหาอดีต คุณเจาะเวลาหาอดีตก็เป็นชื่อหนังนะ Back to the Future อะจำได้ไหมคุณผู้ฟัง ดังมากในยุคอดีตเช่นกัน แต่เราไม่ได้ขึ้น Time Machine ไปตรงๆ แต่ Time Machine ของเราคือเรื่องเล่าผ่าน เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand ที่เราจะเดินทางผ่านกาลเวลา ย้อนกลับไปคุณผู้ฟัง ย้อนกลับไป ย้อนกลับไป บนดินแดนของแผ่นดินไทย ละโว้ ศรีเทพ สองแคว สุโขทัย รวดเดียว สอง มรดกโลกในทริปเดียวกัน ไหว้พระตลอดทาง แวะสวยๆไปตลอดทางนะคุณผู้ฟัง ก็แน่นอนวันแรกออกเดินทางแต่เช้าตรู่จากพระรามเก้า อาร์ ซี เอ เนี่ยก็จะแวะละโวลพบุรี เรื่องเล่ายาวเหยียด ศรีเทพ ศรีเทพนี่ก็เป็นรัฐเริ่มแรกนะ เป็นรากฐานเชื่อมโยงตั้งแต่ยุคพระเจ้าอโศกมหาราชที่พระพุทธศาสนาเจริญงอกงาม เชื่อมโยงมาที่เมืองไทย ในขณะเดียวกันเมืองไทยก็เกิด รัฐเริ่มแรกอย่างที่ว่าทวาราวดีที่เชื่อมโยงกันสามเหลี่ยมทวาราวดี ศรีเทพเป็นหนึ่งในเมืองที่เพิ่งได้มรดกโลก เราก็ขุดค้นขึ้นมาจนกระทั่งย้อนกลับไปได้ร่องรอยพระพุทธศาสนาที่เดินทางเข้ามาในเมืองไทยนะคุณผู้ฟังนะ เดี๋ยวคงจะมีเรื่องราวขยายมากมาย เป็นที่ที่อยู่กันอย่างสงบสันติ เพราะว่าแน่นอนจะทำเมืองใหญ่ขนาดเป็นอาณาจักรขึ้นมาได้เนี่ย จะต้องมีทั้งเงินทองพร้อม ผู้คนพร้อม ความรู้ ความสามารถทุกอย่างพร้อมมูล เป็นขึ้นมาเป็นเมืองระดับพันพันปี คือระดับย้อนไปก็อาจจะว่าถึง สองพัน นะถึง แต่ว่าตามเวลาที่กำหนดขึ้นมาเป็นเมืองก็อาจจะสัก พันหก พันเจ็ดร้อย อะไรว่าไปนะ แต่อยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะไปสืบสาวราวเรื่องกัน เป็นที่ที่ลัทธินับถือผี ฮินดูสองลัทธิ แล้วก็ไปยังศาสนาพุทธ ก็นิกายว่าไป ในขณะที่พุทธกับฮินดูเนี่ยเชื่อมโยงกันตั้งแต่อินเดียเนาะ ขณะเดียวกันศาสนาพุทธตอนที่เจริญงอกงามขึ้นมาเนี่ยก็เบลนไปกับศาสนาเก่าๆ ไม่ว่าจะการนับถือผี หรือไม่ว่าจะเบลนไปกับศาสนาความเชื่อของฮินดู แต่แกนของศาสนาพุทธเนี่ยเป็นปรัชญาที่ใช้สติปัญญาใช้ปัญญาในการพิจารณา ความจริงแท้ที่เกิดขึ้นกับชีวิตนะคุณผู้ฟังนะ เดี๋ยวอาจจะแถมแวะไปเล่าถึงศาสนาเชนด้วยก็ได้นะ เป็นศาสนาใกล้เคียงกับศาสนาพุทธที่ ที่ก็มีลัทธินุ่งนุ่งห่มผมฟ้าอะไรแบบนี้นะ จริงๆไม่ได้เกี่ยวกับตรงนี้ แต่ว่าเกิดขึ้นพร้อมๆกับศาสนาพุทธ ก็เดี๋ยวเราค่อยๆเล่ากันไปบนรถนะ ในขณะเดียวกันคุณผู้ฟังขอเล่าไฮไลท์ตอนจบ คือทั้งหมดเนี่ยมันเป็นไฮไลท์ทุกนาที ขณะที่นั่งไปบนรถ ทีมงานของเรานักเล่าเรื่องต่างๆ เดี๋ยวผู้จัดรายการใครจะไปบ้างจะค่อยๆทยอยบอกนะคุณผู้ฟัง และบัสก็มีบัสเดียว เราจะตื่นเช้า วันมาฆบูชาในปีนี้ด้วยกันแล้วไปกราบพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ ในภัทรกัปนี้ที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว ซึ่งแหมอันนี้ออกนอกเส้นทางก็อาจหาญนะ เราก็จะ คือทางเนี่ยมันต้องไปทางเขาค้อแต่ว่าเราก็ต้องตื่นมาตอนเช้าวันมาฆะก็ควรจะได้กราบพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ใช่ไหมเราก็จะต้องไปด้วยกันและหลังจากนั้นก็ค่อยลงไปที่เมืองสองแควพิษณุโลกอย่างที่ว่าไปคุณผู้ฟัง ทั้งหมดเนี่ยตัดเย็บใหม่เพื่อคุณโดยเฉพาะไม่มีที่ไหนเขาทำกันนะคือไปรอบเดียวได้ทุกที่ครบขนาดนี้แล้วบินกลับด้วยบางกอกแอร์เวย์สคุณผู้ฟัง บินกลับด้วยบางกอกแอร์เวย์สไม่ใช่เพราะว่าเราเหนื่อยจากการนั่งรถสนุกกันไปสองวันสองคืน สามวันแล้วสิสามวันสองคืนสนุกจะแย่แล้ว บินกลับดีกว่าเหนื่อยแล้วคุณผู้ฟังไฮไลท์อยู่ตอนท้าย เป็นที่ที่คุณไม่เคยไปแน่นอนเพราะว่าเขาเพิ่งเปิดให้เข้าชมอย่างเป็นทางการไม่นานมานี้เอง ในอดีตถ้าคุณเป็นแฟนรายการปากซอยมาตั้งแต่โบราณเราเคยไปสุโขทัยด้วยกันทริปนั้นนะผมพลาด แต่ผมแล้วก็ทีมเนี่ยพี่ป๊อปเนี่ย ทำจดหมายไปขอเจ้าของพิพิธภัณฑ์ซึ่งตอนนั้นเป็นพิพิธภัณฑ์ส่วนตัวยังไม่เปิดให้ใครชมคุณคนจะเข้าไปดูเนี่ย ต้องเอาโทรศัพท์มือถือเนี่ยวางไว้ข้างนอกห้ามถ่ายรูปจะเข้าไปดูต้องขอพิเศษกับเจ้าของพิพิธภัณฑ์เขาแล้วก็เป็น unseen แล้วก็เป็นสิ่งที่ untold ด้วยคือไม่บอกเพราะบอกไม่ได้เพราะว่ามันยังเป็นความลับเขายังไม่ได้เปิด คือพิพิธภัณฑ์นี้ที่ตอนนี้เปิดแล้วแต่ก็ยังเป็น private museum จะเข้าชมต้องเป็นหมู่คณะต้องจองล่วงหน้าเจ้าของก็ห่วง <laughs> เจ้าของก็เจ้าของเดียวกับบางกอกแอร์เวย์สนั่นแหละเจ้าของเดียวกับสุโขทัยเฮอริเทจนั่นแหละซึ่งเราจะไปนอนที่นั่นก่อนกลับเราจะแวะพิพิธภัณฑ์นี้ มาพิเศษยังไงคุณ คือเราเดินทางไปไหนในโลกเราควรจะแวะดูพิพิธภัณฑ์ของเขาเพราะว่ามันเป็นเครื่องเครื่องหมายที่ทำให้บอกว่าชาติเขาเจริญงอกงามและเห็นคุณค่าของประวัติศาสตร์มากน้อยแค่ไหนพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ที่สุโขทัยคุณ อยู่ในเมืองมรดกโลกด้วยอยู่ที่สนามบินเลย มีฟอสซิลทะเลห้าร้อยล้านปี มีไทรเซราทอป ไทรเซราทอปคือไดโนเสาร์ตัวที่มันมีเขาและมีแผงคอคุณนึกออกไหม ไดโนเสาร์ที่มีแผงคอตัวนี้ฮิตที่สุดเด็กๆชอบและมีเขาออกมาสองเขา แล้วมันชอบที่จะทะเลาะกับ T-Rex ในการ์ตูน Land Before Time หรือทุกเรื่องมันต้องกัดกับ T-Rex ซึ่งจริงๆแล้วมันสู้ไม่ได้หรอกคุณ T-Rex คือตัวอะไรถ้าคุณนึกไม่ออก T-Rex คือตัวที่เดินสองขาหลังและข้างหน้าข้างหน้ามีมือเล็กๆสองมือไม่รู้มีไปทำไมนะมือสองมืออะเออตัวดุๆที่สุดอะคุณ T-Rex อะตัวร้ายที่สุดนะนะ มีสองตัวนี้แบบ T-Rex มีเต็มตัวเลยเราจะไปยืนเผชิญหน้ากับ T-Rex แบบเต็มตัว น่าจะที่เดียวในเมืองไทยด้วยนะที่มี T-Rex เต็มตัวแบบนี้แล้วก็มีไทรเซราทอป มีไข่ไดโนเสาร์ตัวจริงๆที่ได้มาจากเมืองจีนมีขี้ไดโนเสาร์ด้วยคุณ <laughs> ขี้ไดโนเสาร์ต้องดูไหมต้องดูหน่อยสิมันไข่ได้มันก็ขี้ได้คุณมีขี้ไดโนเสาร์มีงูยักษ์ตัวที่ใหญ่ยาวเป็นอันดับสองของโลกเป็นงูยักษ์โบราณคุณเป็นโครงกระดูกที่สมบูรณ์เต็มตัวเช่นกัน หินอุกกาบาตจากนอกโลกคือเขามีทั้งพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์พิพิธภัณฑ์ช้างและพิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหินอยู่ในที่เดียวกันใช้เวลาเดินสองชั่วโมงมีคนนำนะ ไม่มีพระนำวันนี้มีมีมีไกด์นำ <laughs> ไม่ใช่พระนำมีไกด์นำพระนำนะนำมาตลอดทางเพราะเราไหว้พระมาตลอดทางใช่ไหมคุณผู้ฟัง อย่างที่ว่าหินอุกกาบาตที่มาจากนอกโลกเนี่ยแล้วก็มีไม้ที่กลายเป็นหินที่อยู่ในโลกหินอุกกาบาตขนาดใหญ่ก้อนหนึ่งเนี่ยเขาอนุญาตให้เอามือล้วงเข้าไปจับด้วย ถามว่าถ้าคุณชอบหิน สาวๆผู้หญิงทุกคนชอบหินนะเพราะมีเครื่องเพชรใช่ไหมหินเนี่ยมันมีพลังที่บรรจุไว้อยู่ในหิน ก็เชื่อกันแบบนั้นมีจริงไม่มีจริงไม่เป็นไรมันคือหินแต่อุกกาบาตที่มาจากนอกโลกเนี่ยมันก็สะสมพลังคอสมิกแสงคอสมิกเอาแสงจากพระอาทิตย์ก็ได้ ใส่ลงไปในหินที่เดินทางมาจากนอกโลกตกปุ๊บลงไปบนโลก มีหลายก้อนก้อนหนึ่งที่เขาให้เอามือจับ เราก็จะสัมผัสถึงพลังคอสมิกในหินลองดูกันนะผมก็ไม่เคยคือเคยจับหินอุกกาบาต ที่บ้านก็มีแต่ลูกลิตรนึงกระจิ๋วนึงทำเป็นทำเป็นแกะเป็นอะไรอย่างอื่นไว้แต่นี่เป็นลูกใหญ่ๆลูกหนึ่งยิ่งใหญ่มันยิ่งมีพลังหินเดี๋ยวเราลองไปจับดูดูซิรู้สึกถึงพลังคอสมิกไหมขณะเดียวกันช้างแมมมอสเป็นไฮไลท์คุณพิพิธภัณฑ์ช้าง คือช้างแมมมอสเนี่ยมันอยู่โขลงหนึ่งนะสามตัวเต็มตัวตัวใหญ่เบิ้ม มันเป็นพ่อแม่ลูกกันหรือเปล่าไม่ทราบแต่อันนี้ผมพูดเองแต่มันสามตัวมันอยู่ด้วยกัน พิพิธภัณฑ์ช้างมีช้างจากโคราชที่เป็นช้างโบราณคุณ คือนัยยะว่า อยากจะไปดูเหมือนกันคือมีการขุดพบ ช้างโบราณที่โคราชทำไมต้องทำเสียงเบาบิ้วเบาๆช้างที่โคราชเป็นช้างโบราณเขาว่าในหลุมนั้นน่ะมันเจอยีราฟด้วยคุณผมจะพิสูจน์เหมือนกันว่าเมืองไทยมียีราฟมาตั้งแต่ยุคโบราณแล้วเจอในหลุมขุดค้นที่โคราชที่มีช้างโบราณอยู่และมียีราฟเมืองไทยมียีราฟได้ไงเมืองจีนเนี่ยไปตอนเจิ้งเหอไปเอายีราฟมาจากแอฟริกาคุณผู้ฟังจำได้ไหมผมเคยเล่าตอนเส้นทางสายไหมทางทะเลอันนั้นมันมีบันทึกอยู่ในเมืองจีนเขาแต่บ้านเราเนี่ยมียีราฟอยู่ที่โคราชอันนี้ต้องไปดูผมอยากเห็นเหมือนกันเรื่องนี้ ส่วนอย่างอื่นนะตัวประกอบไม่ว่าจะเป็นแรดยุคน้ำแข็งจากไซบีเรียกวางโบราณเขายายเป็นเม็ดเม็ด นกช้างจากมาดากัสการ์คุณหนักห้าร้อยโลสูงสามเมตรมันสูญพันธุ์ไป สองพัน ปีที่แล้วน่ะเออตั้งแต่ตั้งรัฐคือก่อนตั้งรัฐที่จะเจริญงอกงามเป็นรัฐเป็นรัฐศรีเทพทวารวดีเนี่ย สองพัน ปีที่แล้วเราพูดถึงบ่อยเพราะว่า อยู่ในยุคพระเยซูอยู่ในยุค อียิปต์ที่มีคลีโอพัตราเนาะเราพูดถึงบ่อยตอนนั้นในเมืองไทยก็มีศรีเทพที่กำลังก่อร่างสร้างเมืองขึ้นมาจนกลายเป็นอาณาจักรศรีเทพใช่ไหมทวารวดี ส่วนที่มามาดากัสการ์มีนกช้างวิ่งเล่นแลดแลดอยู่ไม่แรดสิมันเป็นนกช้างมันวิ่งช้างช้างอยู่ นกตัวใหญ่สูงเริ่มเทิมที่สุดในโลกห้าร้อยโลอย่างว่ามันสูญพันธุ์ไป สองพัน ปีแล้วนะ ที่สำคัญคุณอันนี้พูดไปแล้วคุณผู้ฟังจะต้องโห่ผม มีเขายูนิคอร์น เขายูนิคอร์นจริงๆ ตกใจไหมคุณว่าอย่ามาอำยูนิคอร์นมันเป็นสัตว์ในเทพนิยายมันไม่มีจริงใช่มันไม่มีจริงก็ได้คือแต่ก่อนเขาเชื่อว่ามันเป็นเขายูนิคอร์นแล้วก็ตรวจสอบแล้วว่ามันเป็นกระดูกมันเป็นเขาจริงอะแล้วมันยาวเป็นเมตรอะเขาตัวอะไรคุณยาวตรงๆเป็นเมตรทุกคนก็เชื่อว่ามันคือเขายูนิคอร์นตอนหลังเฉลยเลยก็ได้มันคืองาวาฬมันคืองากระดูกที่งอกออกจากปลาวาฬคุณนึกปลาวาฬออกไหมแล้วมันมีแหลมๆออกมามันเป็นพันหนึ่งของปลาวาฬอ่ะ เออสมัยโบราณคนไม่รู้จักวาฬที่มีงางอกออกมาที่มีเหมือนเขาแหลมๆงอกออกมาจากปลาวาฬก็เข้าใจว่ามันเป็นเขายูนิคอร์นเพราะมันเป็นกระดูกจริงแต่ตอนหลังก็รู้ว่ามันเป็นงาวาฬเนาะ เอาดังนี้ก็แล้วกันคุณพอไหม พอไหมละโว้ศรีเทพสองแควสุโขทัย เดินไปบินกลับ จองด่วน ศูนย์ สอง หก สี่ หนึ่ง ห้า สาม เก้า ศูนย์ ถึง หนึ่ง คุณผู้ฟังอย่าเผลอถ้าคิดนานมันจะเต็ม อันนี้ไม่ขู่ และทริปนี้ไปแล้วก็ไม่รู้จะได้ไปอีกเมื่อไหร่เพราะว่าเพราะว่า คิวเราก็แน่นในปีนี้ก็อาจจะปีหน้าก็อาจจะไม่ได้ไปปีหน้าอาจจะแวะกลับไปที่ภาคใต้อะไรเดี๋ยวว่ากันเนาะ อันนี้ต้องบอกว่าตั้งแต่ทำทริปมาทริปนี้ไฮไลท์ที่สุดเรื่องเล่ายาวไม่รู้จักจบสิ้นระดับ สองพัน ปีศรีเทพอย่างที่ว่านะคุณผู้ฟังนะ จองมาใส่ชื่อไว้ก่อนแล้วราคาก็ดีมากเพราะว่าเราได้ทุกสิ่งทุกอย่างพิเศษขอบคุณทุกคนที่ให้ความพิเศษกับเราไปสามสิบคนอย่างที่ว่าไม่เกินรถบัสหนึ่งคันนะครับ ออกเดินทางยี่สิบสาม ยี่สิบสี่มาฆบูชายี่สิบห้ากุมภาพันธ์ใส่ชื่อจองไว้ก่อนคุณแล้วก็เดี๋ยวรีบโอนสตังค์กันมีเวลาแค่เดือนเดียวคุณผู้ฟังครับ